Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ เปิดปีใหม่มาอาจจะเป็นเรื่องวิชาการสักนิดหนึ่งเลย เหตุผลไม่ใช่อะไรฮะ ก่อนปีใหม่เนี่ยมีท่านหนึ่งได้กรุณาถามมาใน inbox นะครับ ว่าอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเทคนิค การอ่านงานวิจัยให้หน่อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคอมเมนต์สักคอมเมนต์หนึ่งในโพสต์ผมนะครับ แล้วผมก็บอกว่าโห ถ้าจะให้เขียนผมว่ามันจะยาว ก็เลยสัญญาไว้ว่าอยากที่จะมาพูดในพอดแคสต์นะครับคราวนี้เนื่องจากสัญญาแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่รีบทำนะ เดี๋ยวลืมครับ เดี๋ยวก็จะไม่ได้พูดสักทีก็เลยวันนี้ถือโอกาสเลยครับ หลังปีใหม่ปุ๊บก็จดไว้ว่าเป็นหัวข้อที่อยากที่จะมาเล่าให้ฟังในฐานะที่เป็นอาจารย์ที่ทำวิจัยมาก็นานพอสมควรนะครับ จริงๆเริ่มทำวิจัยมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นอาจารย์แหละ ตอนที่เรียนปริญญาโทเนี่ยเราก็เริ่มต้นทำวิจัยกันมา แล้วพอมาเป็นอาจารย์คราวนี้ทำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถึงแม้หัวข้อเนี่ยจะเป็นเรื่องของ วิธีการอ่านงานวิจัย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจท่านที่ถามว่าอยากจะได้มุมไหนยังไง แต่จะเล่าให้ฟังเท่าที่ผมทราบนะครับ ผมว่าในในมองอีกมุมนึงสำหรับคนที่ทำวิจัย ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาหรือแม้กระทั่งท่านอาจารย์นะครับ ท่านอาจจะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับ เพราะว่าในแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีรูปแบบของการอ่านงานวิจัยแล้วก็ทำงานวิจัยที่แตกต่างกันนะครับ ผมก็จะไม่ถึงกับบอกว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุด หรือว่าทุกคนจะต้องทำตามที่ผมพูดนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็จากประสบการณ์เอามาแลกเปลี่ยนนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยครับ แล้วแต่ discipline หรือว่าจะเรียกว่าสาขาของแต่ละสาขา ตรงนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะขออนุญาตพูดในมุมของสาขาที่เกี่ยวข้องกับบริหารธุรกิจ แม้กระทั่งบริหารธุรกิจนะ ต้องเรียนตรงๆนะฮะ เราก็ยังมีสาขาย่อยนะ การตลาด การเงินบัญชี operation management ซึ่งเป็นสาขาของผมเองเนี่ย ก็อาจจะมีวิธีการเขียนหรือวิธีการอ่านที่แตกต่างกันออกไป เพราะนั้นอีกครั้งนะ ไม่ได้ confirm ว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับบริหารธุรกิจเช่นเดียวกัน กำลังจะเล่าว่างานวิจัยเนี่ย พอเราเปิดบทความขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมี ห้า ส่วนหลักๆ ห้า ส่วนหลักๆ ทั้งคนเขียนและคนคนอ่านเนี่ย ก็น่าจะรู้ จะเรียกว่า structure ของมันสักนิดหนึ่ง ก็ไม่ได้แปลว่า เอ๊ะ อาจารย์ไม่เห็นเลย บทความผมไม่เห็นเป็นห้าส่วนเลย บทความผมมีสี่ส่วน บทความผมมีสามส่วนก็แล้วแต่ แต่ว่าเนื้อหาไม่ ไม่น่าจะหนีจากนี้ ส่วนแรกเราเรียกว่า introduction Introduction คือบทนำนะครับ ถ้าใครอ่านงานวิจัยเนี่ยบทนำจะบอกอะไร บทนำเนี่ยจะบอกว่าทำไมต้องทำงานวิจัยเรื่องนี้ สำหรับคุณนักวิจัยเนี่ย การเขียนบทนำมีความสำคัญและจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังไม่เขียนไปโดยโดยที่คนอ่านเขายังไม่รู้ว่าแล้วตกลงจะทำวิจัยไปทำไมเนี่ย เขาจะไม่อ่านบทถัดไปหรือว่า เนื้อหาข้างใน เขาจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีประเด็นที่จะต้องทำวิจัยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การอ่านงานวิจัยเนี่ยถ้าอ่าน introduction เนี่ย อ่านแล้วเราต้องสกัดออกมา หรือว่าต้องทำให้ให้เราเข้าใจได้ว่างานวิจัยเนี้ย มีความสำคัญยังไง ปัญหาที่เราต้องการจะตอบเนี่ยคืออะไร นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครเป็นคนอ่านงานวิจัย หยิบมาปุ๊บอ่านบทแรกเนี่ยอ่านแล้วยังเรื่องนี้ไม่เคลียร์แปลว่าข้อหนึ่งนะในมุมของคนเขียนอาจจะเขียนไม่ดี อาจจะเขียนไม่ดี หรือข้อสองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราเองที่ขาดความรู้ในเชิงลึกใน field นั้นๆ งานวิจัยบางงานเนี่ยต้องต้องเรียกว่าอ่านยากบางงานบางอ่านบางงานอ่านง่ายนะครับแต่ว่าบทแรกเนี่ยถ้าเกิดนักวิจัยทำหน้าที่ได้ดีเพียงพอเนี่ยผมคิดว่า คนอ่านเองจะต้องเข้าใจละ ว่า งานวิจัยเนี้ย มัน มันมันมีความสำคัญหรือมีความจำเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้พอผ่านบท introduction introduction คือบทนำไปแล้วเนี่ยบทที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า literature review จะเรียกว่าเป็นส่วนที่สองกันแล้วกันนะงานวิจัยบางทีก็เป็นเล่มหนาๆบางทีมันอาจจะเป็นแค่บทความแต่ว่าไม่ค่อยหนีกัน literature review หรือว่าการทบทวนวรรณกรรม หรือการทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีหน้าที่หลายประการนะครับ ประการแรกเนี่ย สำหรับคนอ่านกันนะ เพราะว่าคนถามผมเนี่ยเขาให้เขาเขาถามว่ามีวิธีการอ่านงานวิจัยยังไง คนอ่านเนี่ยการอ่าน literature review หรือการทบทวนวรรณกรรม ทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะได้รับการปูพื้นฐานว่ามีใครทำอะไรมาแล้วบ้าง พูดง่ายๆว่าเราอ่ะไม่ใช่ expert หรือว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ เราอ่านแล้วเราจะเริ่มเห็นภาพใหญ่ ว่าเอาละสมมุติว่าคนทำวิจัยเรื่องอ ปัจจัยที่ส่งส่งผลต่อแรงจูงใจในการทำงานสมมุติ เขาก็จะรีวิวให้ฟังว่ามันมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง แรงจูงใจในการทำงาน เรื่องอะไรบ้าง มันเหมือนกับเขาค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ให้เราเห็น มันมีปัจจัยที่หนึ่งนะที่เรียกว่าแบบนี้ ปัจจัยที่สองนะที่เรียกว่าแบบนี้ ปัจจัยที่สามนะที่เรียกว่าแบบนี้นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นคนอ่านอย่างแรกควรอ่าน literature review แล้วแล้ว เป็นการปูพื้นนะพูดง่ายๆยกเว้นว่าท่านเป็น expert ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แบบว่าโอ้โหไม่ต้องอ่านก็รู้แล้วว่าคนใน field เนี้ยคนในสาขาเนี้ยเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าน้อยคนนะที่จะเป็น expert ขนาดที่ว่าไม่ต้องอ่านก็เข้าใจหมด ผมเอง ทำวิจัยเรื่องเกี่ยวข้องกับการวัดผลองค์กรมาตลอด เวลาอ่านงานวิจัยผมก็อ่านนะครับ part เนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะว่างานวิจัยมันมีใหม่ๆมาตลอดครับ สำหรับคนเขียนงานวิจัย part เนี้ยคุณต้องเขียนให้ให้ให้เห็นภาพนะครับ ให้เห็นภาพว่ามันมีใครทำอะไรใน field นี้นะ ไม่ใช่สเปะสปะมั่วซั่วไปหมดใน field นี้ ซึ่งการทำแบบนี้จะทำไม่ได้เลยถ้าบทที่ หนึ่ง หรือว่าเรื่อง introduction หรือบทนำมันไม่ชัด ถ้าบทนำมันไม่ชัด เราก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร เราก็จะสเปะสปะ แต่ถ้าบทนำชัดเช่น อยากรู้นะว่าทำไมคนถึงมีแรงจูงใจภายในในการทำงานอย่างเงี้ย พอบทนำมันเห็นความสำคัญปุ๊บบทที่ สอง หรือว่าส่วนที่สองเนี่ยไอ้ literature review เนี่ยมันจะค่อยๆ ประกอบร่างสร้างตัวขึ้นมาว่า มันมีคนศึกษาเรื่องไหนมาบ้าง มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นคนอ่านประโยชน์อันแรกก็คือได้เห็นภาพใหญ่ แต่การเห็นภาพใหญ่ยังไม่พอครับ literature review ที่ดี หรือว่าการทบทวนวรรณกรรมที่ดีเนี่ย มันต้องทำให้เราเห็น gap ด้วยคำว่า gap แปลว่าช่องว่าง เพราะว่าถ้ามันมีงานวิจัยที่มีคนทำเยอะแยะ แล้วตอบโจทย์วิจัยที่เราเขียนไว้ในบทนำเรียบร้อยแล้ว แปลว่ามันไม่จำเป็นที่ไปทำงานวิจัยซ้ำไง เราเราจะไปทำอีกทำไมจริงไหมในเมื่อมันมีคนตอบโจทย์มาหมดแล้ว มันมีโอ้โหมีงานวิจัยบน ยี่สิบสามสิบ งานที่ทำเรื่องที่เราอยากรู้ คุณก็เอาผลที่ได้ไปใช้เลยสิ คุณไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งทำงานวิจัยนี้ใหม่ แต่ถ้าเกิดมันเป็นงานวิจัยที่มันจำเป็นต้องทำใหม่ แสดงว่าเราอาจจะพูดถึงปัจจัย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่ายังไม่เคยมีใครบอกเลยนะ ว่าปัจจัยไหนส่งผลมากที่สุดอย่างเงี้ย มันยังมี gap อยู่ คนนั้นก็บอกว่า A ส่งผล คนนี้ก็บอกว่า B ส่งผล คนนี้ก็บอกว่า C ส่งผล แต่ยังไม่เคยมีใครเลยที่เอา A B C มาวิเคราะห์พร้อมๆกัน แล้วมาเรียงลำดับกันว่าอะไรส่งผลมากส่งผลน้อย อันนี้ยกตัวอย่าง นี่คือ gap นะครับ gap ก็คือช่องว่างงานวิจัย เพราะนั้นอ่านบทที่ สอง นอกจากการปูพื้นแล้วนะ ให้เราเข้าใจแล้วนะว่ามีใครทำอะไรแล้วเนี่ย คนเขียนงานวิจัยที่ดีเนี่ยก็จะสามารถชี้ให้เห็นได้ว่ามันยังมีช่องว่างอยู่ นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นที่จะต้องอุดช่องว่างนี้ เพื่อจะตอบโจทย์วิจัย ตอบคำถามงานวิจัยที่เราเขียนไว้ในส่วนที่ หนึ่ง ซึ่งมันคือบทนำเพราะนั้นคนอ่านอ่าน literature review แล้วก็ควรจะต้องเห็น gap บางที่บางงานวิจัยเขาจะเขียนออกมาชัดๆเลย ว่างานวิจัยนี้มี gap ดังต่อไปนี้ที่เราจะปิดมี gap ก็คือมีช่องว่าง ดังต่อไปนี้ที่จะปิดบางบางงานวิจัยไม่ได้เขียนออกมาชัดๆ แต่เราอ่านแล้วเนี่ยเราต้อง imply หรือว่าสามารถสรุปได้ว่า อ๋อ มันมีเรื่องนี้ที่ยังไม่มีคนแตะอ่านี่คือเหตุผลที่เราจะอ่านงานวิจัยชิ้นนี้ คราวนี้มาถึงส่วนที่ สาม ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนเขาเรียกว่า research methodology เป็นส่วนของวิธีวิจัย การที่เราจะไปปิด gap หรือว่าจะไปอุดช่องว่างของงานวิจัยที่ยังไม่มีคนทำเพื่อตอบโจทย์เนี่ยหรือบางทีมันอาจจะเป็นงานวิจัยที่มันขัดแย้งกัน คนนี้บอกว่าอันนี้ส่งผล อีกคนนึงบอกว่ามันไม่ส่งผลแล้วเราไม่แน่ใจว่าตกลงมันส่งไม่ส่งเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีในการ ทำวิจัย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นวิชาวิจัยเลยครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องนี้ก็ต้องไปศึกษาวิชาวิธีวิจัยเป็นหนึ่งวิชาเลยนะครับ บางที่ก็สามหน่วยกิต บางที่ก็หกหน่วยกิต มีตำราเยอะแยะมากมาย เพราะงานวิจัยมันมีหลายรูปแบบมากๆ เอาเป็นเป็นค่ายใหญ่ๆก่อนนะ ค่ายใหญ่ๆก็จะเป็นเรื่องของ quantitative กับ qualitative quantitative ก็คืองานวิจัยเชิงปริมาณ qualitative คืองานวิจัยเชิงคุณภาพ เนื่องจากเราไม่ได้มีเวลามานั่งเจาะลึกว่ามันคืออะไรแตกต่างกันยังไงมีกี่วิธีเนี่ย เอาง่ายๆ basic คือเชิงปริมาณก็คือเก็บข้อมูลมาเป็นตัวเลข แล้วก็ใช้เครื่องมือทางสถิติต่างๆ ในการวิเคราะห์ว่ามันมีความแตกต่างในเชิงสถิติไหม มันมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญไหมอะไรเงี้ย ส่วน qualitative เนี่ยจะเป็นงานวิจัยที่มันไม่ได้มีตัวเลขสักเท่าไหร่ มันจะเป็นคำพูดความรู้สึกพฤติกรรม ซึ่งเราจะต้องแกะมันออกมา แล้วนำไปสู่ข้อสรุป อาจจะเป็นข้อสรุปเป็นสมมุติฐาน หรือข้อสรุปที่ในเชิงทฤษฎีต่างๆ ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง นึกภาพเวลาเอ่อ quantitative ก็เหมือนกับเราแจกแบบสอบถาม แล้วก็ไปไปไปรันค่าสถิติว่าค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ใครชอบมากกว่าใคร อันไหนส่งผลมากหรือน้อย ซึ่งมันมีเครื่องมือทางสถิติตอบโจทย์พวกนี้นะ ส่วนงานวิจัยเชิงคุณภาพนึกถึงพวก เอาเอาเอาให้เห็นภาพอย่างเช่นนิยายสืบสวนอะเราจะเริ่มไปสัมภาษณ์คนนั้น ว่าคนนั้นตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนไปสัมภาษณ์คนนี้ คนนี้ทำอะไรอยู่นู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวเรานำไปสู่ข้อสรุปว่าผู้ที่ต้องสงสัยที่จะเป็นคนขโมยน่าจะเป็นคนนี้เหตุผลเพราะเรามีหลักฐานประมาณนี้ มันอาจจะไม่ได้มีตัวเลขอยู่นะยกตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ส่วนที่สามเนี้ยต้องใช้ความรู้ ถ้าเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณก็ต้องมีความรู้ในเชิงสถิติ ถึงเราเราถึงจะรู้ได้ว่าเขาใช้เครื่องมือทางสถิติถูกต้องไหม เชิงคุณภาพก็ต้องมีความรู้นะครับ เชิงคุณภาพไม่ใช่สัมภาษณ์เสร็จแล้วมาสรุปนะฮะ มันมีวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพเอง เพราะนั้นอันนี้เป็นเป็น part ที่ technical หน่อย ต้องอาศัยความรู้ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ต้องไปเรียน หรือจะไปศึกษาเองก็ได้ ซื้อหนังสือวิธีวิจัยมาศึกษา แต่ part นี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราเก็บข้อมูลมาไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี part ถัดไปก็คือผลวิจัยเนี่ยมันจะไม่น่าเชื่อถือเลยครับ แล้วผมบอกนักศึกษาบอกคนทำวิจัยเสมอว่า part เนี้ยเป็น part ที่แก้ยากที่สุด อย่าง part หนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นบทนำถ้าเราส่งไปในวารสารให้เขาตีพิมพ์แล้วก็บอกว่ายังไม่ค่อยชัดว่าปัญหางานวิจัยมันมีความสำคัญยังไงเราเขียนเพิ่มได้ บทที่ สอง หรือส่วนที่ สอง literature review ถ้าเขาคอมเมนต์มาว่ายังไม่ค่อยชัดว่า gap คืออะไร หรือว่างานวิจัยที่เรารีวิวที่เราสรุปมาเนี่ยมันค่อนข้างเก่าเราเพิ่มได้ แต่ part ที่สามเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องมือผิด เราเก็บข้อมูลผิด แก้ยากคือคือวิธีการแก้คือต้องไปเก็บข้อมูลใหม่นั่นหมายถึงเกือบจะเรียกว่าทำวิจัยใหม่อะ เพราะฉะนั้นเนี่ย part เนี้ย ถ้าเป็นนักศึกษาที่ผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ไม่ว่าปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยผมจะค่อนข้างซีเรียสกับ part นี้พอสมควรเลย เพราะถ้าเราผิดงานใหญ่งานใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดมากๆนะครับ มาถึงส่วนที่ สี่ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของงานวิจัยก็คือ ผลวิจัยครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่างานวิจัยเราเลือกเป็นเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพหรือทั้ง สอง แบบ ผลมันก็จะถูกรายงานออกมาตาม methodology หรือว่าวิธีวิจัยที่เราเลือกใน part ก่อนหน้านี้ในส่วนก่อนหน้านี้ เช่น ถ้าเป็นเชิงปริมาณก็จะเป็นค่าเฉลี่ยค่าอะไรต่างๆ ตัวเลขต่างๆ ทางสถิติ เพื่อที่จะไปตอบโจทย์ที่เราต้องการจะทราบ ปกติโจทย์มันต้องชัดตั้งแต่บทที่ หนึ่ง แล้วใช่ไหมฮะ บทที่ หนึ่ง ก็คือ introduction ว่า research met เอ่อ research เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แรงจูงใจในการทำงานวิจัยเนี่ยคืออะไร บทที่สองเนี่ยเราทำการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันอาจจะหลุดออกมาเป็นสมมติฐานงานวิจัยว่า A ส่งผลกับ B หรือเปล่า A ส่งผลกับ C หรือเปล่า B ส่งผลกับ C หรือเปล่า มันจะคล้าย ๆ แบบเนี้ย เพราะนั้นเนี่ยเราบทที่ สาม เราก็บอกวิธีการเก็บข้อมูลวิธีการวิเคราะห์แล้วเนี่ยบทที่ สี่ มันจะต้องวิเคราะห์ แต่จะวิเคราะห์มันไม่ใช่วิเคราะห์สเปะสปะ เอาใช้เครื่องมือทางสถิติทุกอย่างในโลกนี้มาวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีไม่ใช่ เราจะเลือกวิเคราะห์เฉพาะสิ่งที่ตอบโจทย์ หรือคำถามงานวิจัยเท่านั้น เราจะไม่วิเคราะห์เละเทะไปหมด ผมเคยมีลูกศิษย์ฮะ วิเคราะห์แบบโอ้โห เรียนสสสถิติมากี่บทเอามาวิเคราะห์หมดถามว่าจะไปรู้ทำไมฮะไม่ได้เป็นโจทย์วิจัยเราสักหน่อย สำหรับคนที่อ่านงานวิจัย ข้อนี้ถ้าเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ เราก็จำเป็นต้องมีความรู้ทางสถิติ เวลาเขาเขียนโดยเฉพาะบทความเนี่ยเขาไม่มาสอนวิชาสถิติใหม่นะครับ เขาใช้คำว่าส่งผลอย่างมีนัยสำคัญนะ คนก็ต้องเข้าใจนะครับว่า นัยสำคัญนี่คืออะไรหรอใช่ไหมอันนี้ก็ต้องไปเรียนวิชาสถิติมาอีก ก็ถึงจะเข้าใจซึ่งผมคงไม่มีเวลามาอธิบายวิชาสถิติทั้งหมด ซึ่งมันก็อีก สาม หน่วยกิตนะเรียน สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ กว่าจะกว่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ แต่แต่หนีไม่พ้นนะถ้าเราอยากที่จะอ่านงานวิจัย เอาเป็นว่าถ้าใครเป็นมือสมัครเล่นไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ได้เป็นนิสิตนักศึกษาที่จะทำวิจัยกันอย่างซีเรียสอยากอ่านงานวิจัยเวลาเขาบอกว่าส่งผลอย่างมีนัยสำคัญ ก็แปลว่าแปลง่ายๆแล้วกันนะครับ บอกว่ามันมีความน่าเชื่อถือสูงว่าผลวิจัยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ มันมีโอกาสผิดพลาดจริงแต่ว่าน้อยเอาเอาง่ายๆแบบนี้ เวลาเขาบอกว่าส่งผลอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าถ้าเราจะมาดูแบบ ค่าอัลฟาคืออะไรเบต้าคืออะไรนี่ต้องไปศึกษาจริงๆฮะต้องต้องเข้าไปศึกษาหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ แต่เขียนผลบทบทผลวิจัยเนี่ย อ่านเสร็จปุ๊บจะต้องเข้าใจครับว่าสรุป มันเหมือนเป็นการเฉลยคำตอบอะถ้าบท หนึ่ง สอง สาม เป็นการปูพื้นบทสี่เนี่ยคือการเฉลยละ บทหนึ่งคือทำไมต้องทำงานวิจัยนี้บทนำ สองคือแล้วมีใครเขาทำอะไรกันมาแล้วบ้างแล้วมันมีช่องว่างงานวิจัยอะไรอยู่บ้าง สามคือแล้วเราจะเก็บข้อมูลยังไงวิเคราะห์ข้อมูลยังไงแล้วสี่ก็วิเคราะห์ข้อมูลกันออกมาจริงเลย มาถึงบทสุดท้ายหรือ part สุดท้ายครับสรุปผลวิจัย อันนี้มีความผิดพลาดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่ทำวิจัยใหม่ๆรวมทั้งผมตอนทำใหม่ๆผมคิดว่าสรุปผลก็คือการพูดบทที่สี่อีกครั้งหนึ่ง ก็เขาบอกสรุปไง บทที่สี่ก็คือ part ที่สี่หรือส่วนที่สี่ก็คือการพูดถึงผลวิจัยใช่ไหมพอถึงบทสรุปผมก็มาสรุปอีกรอบหนึ่งว่าสรุปแล้วตัวแปรไหนส่งผลมากส่งผลน้อยอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าอันนั้นอันนั้นเขียนได้แต่เป็นส่วนเล็กครับ จริงๆแล้วบทสรุปมันต้องไปไกลกว่าแค่พูดสรุปสั้นๆในบทก่อนหน้านั้นว่าอะไรส่งผล บทสรุปมันคือ so what แล้วยังไง ส่งผลแล้วมันนำไปสู่อะไรหรอไอ้ที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไร ปกติมันจะมีประโยชน์งานวิจัยอยู่สองแบบ ประโยชน์อันแรกเนี่ยคือประโยชน์ในเชิงทฤษฎี งานวิจัยนี้มันไปต่อยอดองค์ความรู้ใหม่ๆอะไรบ้างทุกงานวิจัยครับมันต้องมีความใหม่อยู่ ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องใหม่ที่สุดในโลกไม่เคยมีใครทำเลยในโลกถ้าถ้าคุณต้องการ Nobel Prize คุณทำงานวิจัยแบบนั้นแต่ว่างานวิจัยทั่วไปมันไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นหรอกครับ มันคือการต่อยอดต่อให้ Nobel Prize ก็ต่อยอด แต่ contribution ทางวิชาการมันสูงมากไงคุณถึงได้ Nobel Prize แต่ถ้าเป็นงานวิจัยทั่วไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดองค์ความรู้อะไรใหม่ บางงานวิจัยเขียนไว้ชัดๆเลย theoretical contribution เป็นหัวข้อเลยฮะบางงานวิจัยอาจจะแฝงๆอยู่ อันที่สองคือ practical contribution ผลประโยชน์ในเชิงปฏิบัติ สำหรับคนอ่านงานวิจัยที่ต้องการเอาผลงานวิจัยเนี่ยไปใช้ประโยชน์ เช่นเป็นผู้ประกอบการอยู่ อยากที่จะเอาผลวิจัยนี้ไปใช้ประโยชน์ part ที่ท่านสามารถอ่านได้ก่อนเลยคือ part เนี่ย practical contribution เขาพบอะไรแล้วนำไปสู่ข้อเสนอแนะเชิงบริหารเชิงปฏิบัติการยังไงหลายงานวิจัยจะเขียนเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมาก แล้วถ้าเกิดท่านแบบอยากรู้ลึกๆแล้วเอ๊ะข้อเสนอแนะมายังไงท่านย้อนกลับไปดูในบทผลวิจัยได้ว่า เขาพบแล้วว่า x ส่งผลต่อ y ไง เพราะฉะนั้นเขาถึงนำไปสู่ข้อเสนอว่าเวลาทำงานเนี่ยเน้นเรื่อง x เยอะๆนะเน้นเรื่องตัวแปรนี้เยอะๆนะเพราะว่ามันจะทำให้รายได้องค์กรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าท่านจะเอาไปในเชิงการการบริหารจัดการนะสมมุติว่าท่านเป็นผู้ประกอบการเนี่ย ท่านอยากที่จะรู้ว่าอะไรทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยไปอ่าน part นี้ก่อน ว่าเขาสรุปมาหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาพบว่าสมมุตินะเขาพบว่าการให้วันลาเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้พนักงาน ทำงานได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยท่านจะได้เอาไปใช้ได้ว่าอ๋อโอเคเราไม่น่าไปลดวันลาพนักงานเลยจริงๆเราควรจะให้วันเพิ่มวันลาเพิ่มก็ได้อันนี้ผมสมมตินะจากผลงานวิจัยเขาบอกแบบนี้อย่างเงี้ย นะครับ แล้วสุดท้ายของบทสรุปผลงานวิจัยก็จะเป็นการพูดถึง ข้อจำกัด ข้อจำกัดคือสิ่งที่ไม่มีงานวิจัยไหน perfect ครับเขาอาจจะมีข้อจำกัดว่างานวิจัยนี้เก็บ sample ได้ ได้ไม่เยอะมากนักอะไรเงี้ยด้วยด้วยข้อจำกัดด้านเวลาหรือข้อจำกัดด้านอะไรงบประมาณหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้เราต้องใช้แบบระมัดระวังนะเพราะว่าจำนวน sample มันอาจจะไม่เยอะหรือว่าข้อจำกัดเรื่องอื่นๆเรื่อง timing ว่าเก็บข้อมูลในช่วงนี้ก็อาจจะมันอาจจะเป็นตัวแทนได้ไม่ดีสำหรับข้อมูล ในทุกๆช่วงอะไรเงี้ย อ่านให้ดีแล้วเขาก็จะมีการแนะนำงานวิจัยในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆสำหรับคนที่จะอ่านงานวิจัยนะครับสำหรับคนที่เขียนงานวิจัยในอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าท่านก็จะเห็นโครงสร้าง ในการเขียนงานวิจัยที่จะมีประโยชน์นะครับเอาเป็นภาพกว้างๆเนี่ยคงประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ถามมาแล้วผมเชื่อว่าคนฟังผมหลายคนอาจจะอยู่ในบทบาทของนักวิจัยไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีไม่ค่อยได้ทำวิจัยสักเท่าไหร่แต่ก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นคณาจารย์ซึ่งซึ่งอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นผมก็ไม่ได้เคลมว่าโอ้ต้องมาเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ไม่ได้เคลมว่าไอ้รูปแบบแบบนี้จะใช้ได้กับทุก กรณี ทุกสาขาวิชาเพราะว่าแต่ละสาขาวิชาก็จะมีความแตกต่างหลากหลายไปผมก็บอก background ผมเรียบร้อยแล้วนี่คืองานวิจัยในเชิงบริหารธุรกิจแล้วก็เป็นภาพใหญ่ๆว่ามันก็มักจะมีแนวโน้มจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับก็เปิดมาด้วยวิชาการนิดนึงแล้วกันแต่ว่าก็เป็นองค์ความรู้ที่ ผมมีอยู่นะครับก็ทำวิจัยมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีนะครับโอเคครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.